สวัสดีครับพี่ๆครับวันนี้เรามาเปิดรุ่นพระปิดตาเศรษฐีเหนือดวงนะครับรุ่นสุดท้ายของหลวงปู่มหาศิลาพระปิดตาปีที่หกเจ็ดนะครับนี่ฮะรุ่นสุดท้ายพีซีเดิมจากวัดนะครับวันนี้เรามาเปิดกันสิบห้ารุ่นนะครับแล้วก็จะมีนะฮะมาแบ่งปันพี่น้องนะครับรุ่นนะยังเหลืออยู่สิบห้ารุ่นสุดท้ายนะครับนะสำหรับลังสุดท้ายนะครับนะถ้าชอบถูกใจพี่ปิดเข้ามาได้นะครับนะเดี๋ยววันนี้ครับมาแกะให้ชมครับสิบห้ารายการพี่นะครับสามารถขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ทาง ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ นะฮะแต่รายการสิบห้ารายการนี้นะฮะก็จะมาเปิดแบ่งปันพี่น้องเหมือนเดิมครับจะมาแกะให้พี่น้องรับชมกันครับนะว่ามีรายการอะไรบ้างนะครับเด็ดๆนะครับเดี๋ยวมารับชมมาพร้อมกันเลยครับพี่ๆรายการที่หนึ่งเปิดออกมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อก้นคกนะครับ นี่ฮะอุดเม็ดสะดือนะครับอุณาโลมอาปาก้านะครับ โอ้โหองค์แรกมาก็เดือดเลยพี่นะสำหรับเนื้อก้นคกเลข code number หมายเลขเบิ้ลฮะ รายการนี้เลข code number หมายเลขเบิ้ลหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดครับ ฮะองค์แรกก็เดือดเลยนะพี่ นี่ฮะ สวยๆครับ นี่ฮะ รายการนี้นะครับแบ่งปันที่สามร้อยบาทนะพี่เนื้อก้นคกนะฮะอุดเม็ดอุณาโลมนะครับ นี่ฮะสามร้อยบาทพี่เลข code number เบิ้ลด้วยหมายเลขเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ นี่ฮะมาชมกันต่อครับนะสำหรับรายการที่สองครับพี่ โอ้โหรายการที่สองออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อดำดินกลากยายักษ์คุกน้ำแบงค์เม็ดสะดืออุดอุดทองแดงครับหลัง หลังหน้ากากเศรษฐีเหนือดวงนี่ฮะหลังหน้ากากใหญ่นี่ฮะ นี่ฮะโอ้โหนะจะมีนะพี่ๆถ้าดูดีนะครับจะมีงานหน้ากากและงานเหรียญนะครับนี่รายการนี้เลข code เบอร์สี่สิบหกครับนี่ โอ้โหสวยๆครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทนะพี่นะรายการที่สองนะโอ้โหองค์นี้สวยเลยนะครับ มาดูกันต่อครับรายการที่สามครับพี่ชาย นะครับพี่ชายพี่สาวนะครับมาดูกันต่อรายการที่สามนะครับ รายการที่สามนะครับเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อชมพูว่านลางเงินลุ้นหลังพระ หลังฝั่งพระขุนแผนเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย เฮ้ยองค์แรก นะครับองค์แรกที่ที่ได้เลยนะพี่นะพระขุนแผนองค์แรกเลย นี่ฮะโอ้โห พระคมๆเลยพี่นะฮะองค์แรกเลยนะที่ได้พระขุนแผนพี่เลขคุณเบอร์หมายเลขหกสิบนะรายการนี้นะครับขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่นะรายการที่สามครับโอ้โหองค์แรกเลยนะพี่นะที่ได้พระขุนแผนนะครับนะผมผมเปิดมาร้อยสองร้อยองค์แล้วยังไม่ได้เลยนะพี่นะ มาลุ้นกันต่อพี่รายการถัดไปนะรายการที่สี่ครับพี่นะครับรายการที่สี่เปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเขียวว่านแม่ตาบารมีครับหน้ากากพระปิดตาทองทิพย์ครับนี่ฮะโอ้โห นี่ฮะรายการนี้รายการที่สี่พี่เลขค้นเบอร์หมายเลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับ นี่ฮะ รายการที่เลขเจ็ดตัวเดียวหลักเดียวครับผมขอที่สามร้อยบาทนะครับสำหรับนั่นเนี่ยรายการหน้ากากนะครับ เนื้อเขียวนะฮะแม่ตาลบารมีนะครับ นี่ฮะรายการที่สี่สามร้อยบาทนะครับนะ รายการที่ห้าครับพี่ชาย รายการที่ห้านะครับขออนุญาตเปิดขึ้นมาฮะรายการนี้เป็นเนื้อดำไปลานนะละอองทองหน้ากากพระปิดตาเงินแท้บริสุทธิ์ครับโอ้โหหน้ากากเงินแท้มาครับพี่ นี่ฮะฝังพลอยสององค์นะครับฝังพลอยสองเม็ดนะฮะเลขคนเบอร์หมายเลขสี่ครับนี่เนื้อเงินบริสุทธิ์ครับ นี่ฮะรายการท็อปเลยพี่นะรายการนี้ขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทราคาเดิมพี่ นะครับขอที่สี่ร้อยห้าสิบบาทราคาเดิมครับนะหน้ากากเงินแท้บริสุทธิ์ครับนะชัดเจนพี่นะตามใบรายการพี่ นะครับ นี่ฮะหนึ่งลังก็จะมีสักหนึ่งองค์นะพี่นะฮะ รายการนี้เปิดออกมาพี่เนื้อเหลืองว่านดอกทองหลังน้ำแบงค์ฝังตะกรุดทองทิพย์ครับ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โหเลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดครับ ด้านหลังนี่สุดจัดพี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่สามร้อยบาทพอพี่เลขคนเบอร์หนึ่งหนึ่งแปดครับนี่ฮะรายการที่หกนะครับ ต่อมาฮะรายการที่เจ็ดครับ รายการเจ็ดเนื้อน้ำตาลว่านพระตบะเม็ดสะดืออุณโลมทองทิพย์หลังหน้ากากดวงนาคราทองทิพย์ครับ นี่ฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดนะฮะนี่ฮะสวยๆนี่ฮะโอ้โห รายการนี้ครับนะเอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะรายการที่เจ็ดนะครับนะ มาดูกันต่อพี่รายการที่แปดครับ รายการที่แปดเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อว่านดอกทองหลังพระปลกทองแดงครับ เลขคนเบอร์เก้าสิบหกครับ เนี่ย เลขคนเบอร์เก้าสิบหกพี่พระหน้าปกนะฮะรายการนี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาทครับนะฮะพระหน้าปกนะครับรายการที่แปดนะครับ มาลุยกันต่อครับนะรายการที่เก้าครับพี่ชาย รายการที่เก้าเปิดออกมาครับรายการนี้เป็นเนื้อเท้าผงทูบสะดือพลอยส้มโรยแร่ลุมครับ เลขคนเบอร์หนึ่งไอ้สามเก้าสามครับนี่หามเงินหามทองพี่สามเก้าสามพี่รายการนี้เอาไปสามร้อยบาทพอพี่นะครับสามร้อยบาทพอพี่รายการที่เก้านะครับนะ มาดูกันต่อครับนะสำหรับรายการที่สิบนะครับพี่ชายนะ รายการที่สิบครับเปิดออกมาครับรายการที่เลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองฮะ นะฮะเลขค้นเบอร์หนึ่งสองสองครับพี่นี่ฮะโอ้โห รายการนี้นะครับขอที่สองร้อย ห้าสิบบาทนะครับนะเอาไปสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับ มาดูกันต่อครับนะรายการถัดไปครับนะรายการที่สิบ สิบเอ็ดนะฮะ วันนี้ครับจะมาเปิดแค่สิบห้ารายการนะครับนะ โอ้โหรายการที่มาแล้วพี่ เนื้อขาวจินดามณีผงเรืองแสงฝังพลอยนพเก้ามาเลยฮะ จินดามณีที่โปรดปรานครับหนึ่งลังหนึ่งองค์เท่านั้นพี่นะรายการนี้ นะครับโอ้โห นะครับเปิดเท่าเดิมพี่นะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะฝังพลอยนพเก้านะครับ รายการนี้โค้ดเบอร์หมายเลขสิบเอ็ดด้วยครับนี่ฮะสี่ร้อยห้าสิบบาทครับหนึ่งลังหนึ่งองค์เท่านั้นพี่เนื้อจินดามณีครับ นี่ฮะโหดเลยครับ มาดูต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปครับนะรายการที่สิบสองนะครับ รายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อฟ้านะครับว่านสีทิศมงคลหินอ่อนนะครับ นะฮะรายการที่สิบสองนะครับเลขค้นเบอร์หมายเลขสามสิบแปดนะฮะ นี่ฮะ เนื้อฟ้าว่านมงคลสีทิศครับนี่รายการนี้เอาไปสองร้อยยี่สิบบาทครับนะรายการที่สิบสอง ต่อมาฮะรายการที่สิบสามครับ สิบสามครับรายการนี้เป็นเนื้อแดงว่านสบู่เลือดละอองทองหน้ากากพระปิดตาทองทิพย์ครับเลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งสามแปดนะฮะ เลขคนเบอร์หมายเลขหนึ่งสามแปดครับนี่ สวยๆนะ รายการนี้ครับนะผมขอที่สองร้อยห้าสิบเอ้ยสอง สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่ นะครับ สองร้อยห้าสิบบาทพอพี่นะครับรายการที่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะรายการที่สิบสี่ครับ รายการที่สี่เนื้อม่วงว่านหัวใจราหูเลขคนเบอร์หมายเลขสี่สิบห้า นี่ฮะ รายการนี้ครับนะเอาไปพี่นะครับสองร้อยยี่สิบบาทพอพี่นะครับคู่ละสี่ร้อยนะครับรายการไหนสองยี่นะครับต่อมาครับรายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้าพี่รายการสุดท้ายครับเฮ้ย มาอีกองค์หนึ่งพี่ เนื้อดำปิดตาครับปกตินะครับหนึ่งหลังหนึ่งองค์พี่นี้มาสองเฉยฮะ นี่ฮะเลขคนเบอร์หนึ่งสี่เก้านะน่าจะรังรวมแน่เลยพี่ผมเทรวมไปแน่เลย นี่ฮะ รายการที่สี่ร้อยห้าสิบบาทครับเหลืออีกหนึ่งองค์พี่นะครับหนึ่งเทรวมไปแน่เลยนะครับนะ นี่ฮะองค์ที่สิบห้าเลยพี่นะโอ้โหนะเด็ดๆเหมือนกันนะพี่นะพูดถึงนะครับนะฮะชอบถูกใจกันไหนนะปิดเข้ามาได้เลยพี่นะสำหรับวันนี้ก็ฝากขอบคุณที่พี่ท่านที่ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับ